สวัสดีครับ ผมโจเต่าแดงนะฮะ จากคลิปที่แล้วที่พี่โจเอากีต้าร์โปร่ง F สาม ศูนย์ มาให้พี่น้องได้ดูนะฮะ และมีคอมเมนต์ถามพี่โจว่าจากน้องผมหื่นนะ บอกว่า F สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยมีภาคไฟฟ้าหรือเปล่า บอกเลยว่ามี นะฮะ และ F สามศูนย์ เนี่ยมีถึง สี่ แบบเลยนะฮะสำหรับภาคไฟฟ้านะ มีแบบ pickup G-Tone สี่นะฮะ ตัวนี้ก็ปรับ อี คิว ได้เยอะ Gtone หก รุ่นใหญ่มาหน่อยนะฮะ และตัวที่พิเศษคือ Double S วัน คือตัวนี้เลย เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ในตัวโดยที่ไม่ต้องต่ออะไรวุ่นวายเลย โอ้โห เสียงหวานเจี๊ยบเลยฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเป็น pickup ของ Yamaha นั่นเองนะฮะ ราคาก็ตามตรงนี้เลยนะฮะ พี่น้องฮะ ชอบ pickup ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกพี่โจกันหน่อยนะฮะ แล้วบอกเพื่อนๆกันหน่อยว่าเฮ้ยตัวไหนเป็นยังไงนั่นเองนะฮะ ก็ถ้าถูกใจคลิปเต่าแดงนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะฮะ จะไม่พลาดคลิปเด็ดจากเต่าแดงแบบนี้เลยครับผมนะ เจอกันคลิปหน้า